คุณย่าขอโทษค่ะ เชฟเป็นเพ่อเธอย่าเลยต้องตัดเค้กออกเลยเนี่ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว เอาล่ะมาทำต่อ ราดนูเทลล่าลงบนเค้กนูเทลล่าเยอะๆน่ากินมาก สมบูรณ์แบบ และแน่นอนตกแต่งด้วยหมูหวานๆมีครีมและช็อกโกแลต ดูสวยงามมาก โอ้ไม่นะนี่คืออะไรนะ ผมกำลังทำเค้ก ทำให้มันสวยๆด้วยไอศครีม ดูสิ ออกมาสำเร็จแล้วฮะเหลืออีกนิดหนึ่งเท่านั้น และก็ต้องตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ ผมชอบมันมากๆเดี๋ยวก่อนผมต้องการแค่สีเขียว ไหนอะไหน อันนี้หรือเปล่า ไหนที่สุดเจอแล้ว วางลูกกวาดสกิทเทิลส์และจากนั้นก็ผงหมักฝรั่ง โรยลงไปเลย และต่อไป เอามาร์ชเมลโล่หัวใจมาและจากนั้นวางลงไปตรงนี้ สุดยอด และก็เสียบหูหวานๆหาง และอุ้งเท้าน้อยๆ คุณย่าดูนี่สิฮะเจ๋งเลยใช่ไหมะ โอ้ก็ไม่เลวนะส่วนย่าต้องการฟองดอง ย่าจะใช้มันทำส่วนต่างๆของหมู อุ้งเท้าหางและก็หน้า เรียบร้อยโรสลองได้เลยจ้า ว้าวเค้กทุกก้อนดูน่าอร่อยมากเลยมาเริ่มจากก้อนนี้กันดีกว่ามันดูน่ากินเป็นพิเศษเลยอืมอร่อยมากๆยำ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  ต่อไปมาลองก้อนตรงกลางกัน อะไรกันเนี่ยครีมเยอะมากเลยอืมเจ๋ง ใช่หนูชอบนะ และก็มาลองเค้กก้อนสุดท้ายกัน อ๋อมีหมูสวยๆอยู่ด้วยอะและยังมีช็อกโกแลตอีกมากมาย ฮะวิเศษเลยเหลือเชื่ออร่อยมากๆใครจะชนะนะ เอาล่ะหนูตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเค้กของเชฟ โอ้ที่รักฉันดีใจมากเลยนะขอบคุณ และครั้งนี้หนูอยากได้เค้กอีกครั้งแต่ว่าใหญ่กว่าเดิม โอ้ที่รักแน่ใจนะว่าจะให้เราทำแบบนี้โอ้นึกออกแล้ว ผมต้องการชั้นเค้ก perfect เลยทุกคนมาทำด้วยกันเถอะฮะ ไอเดียดีมากงั้นย่าจะทำชั้นกลางเชฟแล้วเธอล่ะ ได้เลยฉันเจอแล้วสิ่งที่เราต้องการนี่จะเป็นชั้นล่างสุด เอาครีมมาก่อนอื่นต้องชิมก่อน และจากนั้นก็บีบลงไปที่ชั้นเค้ก ต่อไปเอาชั้นอีกชั้นมา และครีมอีกครั้ง มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะ เชฟ พวกเราจะช่วย ร่วมมือกันเร็วกว่า เป็นความคิดที่ดีมากงั้นมาทำด้วยกันเถอะ เราจะประกอบเค้กชิ้นใหญ่ๆให้โรส บีบครีมลงไปเยอะๆ พวกเรานี่คือทีมเวิร์ก นี่มันเจ๋งมาก และจากนั้นมีชั้นเค้กชั้น เกลี่ยให้เรียบเลยจ้า อย่าคิดว่าเราทำได้สมบูรณ์แบบ ถูกต้องเห็นด้วย ทีนี้เราต้องการทำให้เค้กมีช็อกโกแลตเหลว แต่ว่าเราจะฉีดไล่สีให้สวยงามก่อนใช่แล้ว สีม่วงแสนสวย วิเศษมากแต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้เอาช็อกโกแลตสีม่วงมา ใส่ลงไปในถุง และเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าว และก็รอให้มันละลาย ส่วนย่าตัดสินใจถักของตกแต่งเค้ก โอ้ ขอบใจจากเชฟที่เอาไม้พรมมาให้ มาดูกัน ใช่ มันละลายแล้ว ทีนี้ก็เอามาตกแต่งที่เค้กของเราได้ เออ ไหลออกมาได้สวยงาม วิเศษไปเลย อยากกินเองซะด้วยซ้ำ เรียบร้อย ทีนี้ก็มาทำต่อ เอาลูกโป่งมาและเป่า โอ้ย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกโป่งเหรอ โอ้ย ย่าไม่ต้องการ อะไรอะลูกโป่ง เอามาทำอะไร แต่ว่าผมจะไม่ทิ้ง ซ่อนไว้ใต้หมวกดีกว่า โอ้โห เชฟคิดอะไรได้ อ่าช็อกโกแลตแข็งตัวแล้ว ทีนี้ก็ต้องเจาะลูกโป่งให้แตก แล้วเอามันออกไป และเราก็ได้ช็อกโกแลตบอลที่สมบูรณ์แบบ และนี่ทุกอย่างเสร็จแล้ว คุณย่าเอาชั้นของย่ามาประกอบสิคะ โอ้ได้เลย ย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน แค่ต้องเอามาประกอบแบบนี้ค่อยๆวาง สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็มาหั่นกีวีเป็นชิ้นๆ และต่อไป ย่าต้องการเครื่องปั่น ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย และทีนี้ก็เทน้ำผึ้งลงไปด้วย โอ้ ช่างน่ากินเหลือเกิน และทีนี้ก็ปั่นให้เข้ากัน อย่าคิดว่าน่าจะพอแล้ว ปิดเครื่องและก็ราดลงไปที่เค้ก และเราจะได้เจลลี่กีวีหวานหวานแสนอร่อย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้มาตกแต่งเค้กของเรา ด้วยผักและผลไม้สด อะไรแล้วแซค คุณย่าอย่าใส่บรอกโคลีเลยฮะ มันจะเสียของ งั้นใช้ผลไม้ก็ได้ ส้มแก้วมังกร สตรอเบอรี่ อย่าทำเสร็จแล้วแซคถึงตาเธอ โอ้ ถึงแล้วเหรอ สุดยอด งั้นใส่ชั้นของตัวเองดีกว่า แล้วผมตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ ทีนี้ยังไม่หมดนะ มาราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปด้วยดีกว่า เพื่อให้มีความหยดย้อยสวยๆ เรียบร้อย และจากนั้นเหลือแค่เสียบอมยิ้มแสนสวยแบบเนี้ย โอ้ ใช่แล้วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ สำเร็จ แต่ว่ายังไม่หมดนะ เราจะเพิ่มมาการองแสนอร่อยด้วย ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ออกมาเป็นเค้กที่น่าอร่อยเหลือเชื่อ ย่ามั่นใจว่าโรสต้องถูกใจมากแน่ๆ อ๋อโหไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกคนทำเค้กสุดอลังการให้หนูงั้นเหรอ งั้นมาลองกันเถอะ อืม อร่อยสุดๆเลย หนูชอบมากเลยนะ แล้วชั้นที่สองล่ะ บ้าไปแล้ว มีมาการองด้วย ใช่แล้ว อร่อยเหลือเชื่อ เหลือแค่เค้กก้อนสุดท้ายแล้ว ฮะมีสตรอเบอรี่ด้วย อร่อยจัง สุดยอดมาก ใช่ ชั้นที่สามก็สุดยอดเหมือนกัน พูดได้เลยว่าทุกชั้นอร่อยมากๆ ทุกคนทำสำเร็จ แต่ละชั้นออกมายอดเยี่ยม ยูฮูขอบคุณนะโรส เรามีความสุขมาก และครั้งนี้หนูอยากกินเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ โอเค ฉันมีอ่างอาบน้ำที่มีตุ๊กตาของโรส เราไม่ต้องการตุ๊กตา เทน้ำเชื่อมช็อกโกแลตใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำ ผมชอบมันมากเลย บีบลงไปเยอะๆ อืม อร่อย ต่อไปเอาขนมปังมา และก็จุ่มในช็อกโกแลต ต้องเคลือบช็อกโกแลตให้ทั่ว ผมคิดว่าทุกคนเดาได้แล้ว ผมจะทำเบอร์เกอร์หวานๆ ทีนี้มาประกอบเบอร์เกอร์กันเถอะ ใส่นูเทลล่า และจากนั้นใช้คุกกี้ และสลัดด้วย เอ้ย ผักมาจากไหนอะ คุณย่าออกไปเลยผมไม่ต้องการ ผมต้องการคิดแคทตั้งหาก และมันจะยิ่งอร่อย ทีนี้ใส่เยลลี่และประกบขนมปัง ตกแต่งด้วยสกิทเทิลส์ ใช่ ออกมาเป็นเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตที่สมบูรณ์แบบ เอออะไรอ่ะ คุณย่า หยุดขว้างขนมปังนะ ย่าต้องการเอาไส้ขนมปังออกก่อน เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่ชีสลงไปข้างใน และมะเขือเทศหัวหอมและเนื้อ ทำซ้ำๆอีกหลายๆครั้ง หูน่ากินจัง ผมเองก็หิวเหมือนกัน ขอนะฮะย่า อืม มีชีสมะเขือเทศ หัวหอม พ่อขอบใจจะหลานรักที่ช่วยย่า อีกชิ้นหนึ่ง มะเขือเทศ หัวหอม เนื้อ เรียบร้อย และชีสอีกชิ้นฮะ สุดท้ายแล้ว และจานโอ้ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนฮะคุณย่า ย่าทำเสร็จแล้วจ้า โอ้แย่แล้ว ย่าใส่จานลงไปในเบอร์เกอร์ด้วย แต่ไม่พูดดีกว่าช่างเถอะ ทีนี้ย่าก็ทำเสร็จแล้วล่ะจ้า โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ขอโทษค่ะนี่แม่พิมพ์ของฉัน ฉันต้องใช้มันทำเบอร์เกอร์ ครอบลงไปที่เบอร์เกอร์ และจากนั้นเทซอสชีสลงไปในแม่พิมพ์ ฉันจะเสิร์ฟแบบนี้ ให้โรสยกแม่พิมพ์ขึ้น และซอสชีสจะไหลเยิ้ม โรสได้เวลาลองแล้วล่ะ เย้เราหิวมากๆเลย ในที่สุดจะได้ลองเบอร์เกอร์แล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา ต้องยกสิ่งนี้ขึ้นสินะ อะไรกันเนี่ย สวยมากเลยอะ มาลองชิมกันเถอะ อืม อร่อยมากๆ ใช่ วิเศษไปเลย หนูชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอะ ต้องลองเบอร์เกอร์ตรงกลาง มันใหญ่มาก ว้าว ข้างในมีไส้เยอะเลย น่าสนใจรสชาติจะเป็นยังไง สุดยอด มันชุ่มฉ่ำมาก เออแล้วนี่คืออะไรอะ นี่มันจานนี่นะ ไม่เอาอะแบบนี้ไม่โอเคเลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงยังไม่เข้าใจ งั้นเหลือแค่เบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนเบอร์เกอร์ช็อกโกแลต อะไรกันเนี่ย หนูไม่เคยกินเบอร์เกอร์หวานๆมาก่อนเลย ว้าอร่อยเกินบรรยายเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะแล้วมันจะอยู่ที่นี่ยังไงอะอ๋อ รู้แล้ว ฉันจะวาดอะไรบางอย่างเดี๋ยวนี้ รอแป๊บนึง มันคืออะไรอะอยากรู้จัง เดี๋ยวนะ เสร็จแล้ว เราจะสร้างบ้านให้สุนัขจิ้งจอก โอ้ว้าว ดูสิ มันดูเหมือนจะชอบด้วย ฮ่าน่ารักอะแล้วอยากได้ขนมไหม นี่ไง ฮ่าเก่งมากเด็กดี นุ่มนิ่มจังเลย โอ้โห เราได้ฐานบ้านแล้ว เอาละ ทีนี้เอามาประกอบกัน ใช่ เราต้องการสว่าน ไขตะปูเข้าไปแน่นๆเฮ้อเยี่ยมเลย โอ้อะไรเนี่ย ฮะหวัดดีมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ด้วย ฮะหวัดดีงั้นฉันจะทำโครงบ้านต่อ ใช่ ขันตะปูให้แน่น สุดยอดและจากนั้นตัดส่วนที่ฉันต้องการออก เอาล่ะทีนี้ใช้ค้อนกับตะปู ตอกให้แน่นๆแบบนี้เสร็จแล้วดูสิจิวอ๋อเยี่ยมเลยทีนี้ก็ถึงเวลาทาสีบ้านแล้ว แน่นอนต้องเป็นสีส้ม ทาสีที่ผนัง ใช่ทาทั่วเลยทาพื้นด้วย สุดยอด สีส้มสดใสที่เราต้องการ ดีจังเสร็จแล้วโห เอามาเลยเอามาเลยระเบียงเอามาติดตรงนี้ โหยหนักจังเลยโอ้เจ้าฟ็อกซ์เยี่ยมไปเลยนี่แหละที่เราต้องการมันคือค้อนขอบคุณที่ช่วยนะเอาล่ะตอกระเบียง เสร็จแล้วทีนี้ก็เราจะเพิ่มบันไดกัน ตอกเข้าไป เอาให้แน่น สำเร็จว้าวว่าไงเจ้าจิ้งจอกบ้านใหม่ของแกนะชอบใช่ไหมล่ะ ฮะเหลือเชื่อเลยเจ้าจิ้งจอกน้อยชอบอ๋อน่ารักจัง เดินสำรวจให้ทั่วเลยนะ โฮ้ยขนนุ่มจังเลยเจ้าจิ้งจอกน้อย ทำอะไรต่อดีนะเราโอ้จะไปไหนอะ อืมฉันมีไอเดียแล้ว ดอกไม้แต่เราไม่ต้องการดอกไม้ ในนี้มีดินนี่แหละที่เราต้องการ เยี่ยมมาก และฉันจะปลูกเมล็ดลงไป โรยลงไปเลย ทีนี้ก็ต้องรดน้ำ เอาให้ชุ่มฉ่ำ สุดยอดนี่คือหญ้าธรรมชาติของเจ้าจิ้งจอกน้อยของเรา อืม โอ้เอาของเล่นมาด้วย แต่ว่ามันล้นมือหมดเลยทำยังไงดีอะโห เซ็ง โอ้ฉันมีไอเดีย ใช่แล้วในลิ้นชักของฉันนี่แหละที่เราต้องการ ลิ้นชักยาวๆและนี่จะทำให้เราใช้เป็นชั้นได้ เสียบลงไปแบบนี้เอาให้ขนาดพอดี และก็แบ่งชั้นวาง และเราก็ได้ชั้นวางของแล้ว ใส่มันเข้าไปในบ้านเฮ้อดูสิจิว ใช่แล้วนี่แหละที่เราต้องการฟ็อกซ์ดูสิของเล่นฮะ มันวางพอดีกับชั้นวางของใหม่เลย ใส่ทุกอย่างเข้าไป สุดยอด ดูสิฉันมีอะไรอีกอาหารของเจ้าฟ็อกซ์ใช่แล้วมันคงหิวสินะ งั้นทีนี้เอาไปใส่ที่ชั้นวางของ เรียบร้อย และฉันก็มีไอเดียด้วย ฉันจะใช้วงกลมกับสี วาดเป็นสี่ส่วนแบบนี้ แบ่งตามสี สีแดง สีเหลือง สีเขียว และก็สีฟ้า และจากนั้นสติกเกอร์เอามา ใส่ลงไปเลย และต่อไปลูกศร เราจะเอาไว้เลือกขนมที่เราอยากกิน ฮะ มาลองกันไหม ลองเลย โอ้แอปเปิลงั้นก็เอาแอปเปิลมา หวังว่าแกจะชอบนะ น่ารักจังเลย ทำอะไรก็น่ารักไปหมด อืม ฮะ อะไรอะ ดูสิ ชามใส่น้ำแบบพิเศษ เอาไว้ใส่ของกินกับน้ำ ใส่อาหารของเจ้าฟ็อกซ์ โอ้มากินแล้วโหมันหิวมากเลยอะ ฮะน่ารักโอ้ทีวีเหรอ ใช่ เราจะมาติดที่บ้านด้วย ติดเข้าไปที่ผนัง ได้ดูช่องของธรรมชาติ โห ดูสิ เจ้าจิ้งจอกเปลี่ยนช่องด้วยตัวเองเลยอะเจ๋ง โอ้ มันเจอเจ้าสีสวยเหมือนตัวเองแล้ว ดูเหมือนมันจะชอบมากเลย แล้วยูนิคอร์นล่ะ ไม่ชอบเหรอ อืม ไม่ชอบสินะ แล้วอุ้งเท้าล่ะ อุ๋งอุ๋งน่ะ อ๋อ ชอบสินะ เยี่ยมเลย งั้นมาติดสติกเกอร์ที่บ้านของแกกัน ฮ่า น่ารักจัง แล้วทีนี้ก็ต้องมีไฟด้วยเพิ่มความสดใส ปิ้ง นี่ไงมาแล้ว ดูสิมันสวยแค่ไหน ว่าไงล่ะเจ้าฟ็อกซ์ โอ้ ดูเหมือนมันจะชอบการตกแต่งบ้านใหม่นะ ดูสิมันสำรวจใหญ่เลย <laughs> น่ารักจัง ไปกันต่อเลย ดูสิ ฉันมีหมอนด้วยมันนุ่มมาก เอาไว้นอนสบายๆ อืมไม่เอาล่ะ ฉันไม่ชอบ อะไรอะเราต้องทำยังไง อืม โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว งั้นเอาผ้ามาม้วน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 แบบนี้ แป๊บนึงนะใกล้แล้ว นี่ไง เรามีที่นอนนุ่มๆ ได้แล้วเตียงสำหรับเจ้าหมาจิ้งจอก อืมนุ่มจัง เอ่อหมอนอะไรอีกอะ โอ้โห ใช่แล้วมีอีกสองสามใบ เอาอีก เอาอีก ได้นอนแบบนุ่มๆไง และฉันก็มีเครื่องดักจับฝันร้ายด้วยนะ ฮะ มันน่ารักมากแขวนไว้ตรงนี้เลย ส่วนฉันมีพระจันทร์ ชอบไหมล่ะ ชอบไหม ชอบสินะ งั้นเอาไปติดที่บนหลังคากัน และฉันก็มีกล้อง เราจะถ่ายรูปกัน อ๋อออกมาแล้ว ดูกันเลย ว้าว ดูสิ แกสวยแค่ไหนอะ น่ารักมาก ทีนี้ก็มาใส่กรอบกัน แล้วก็แขวนไว้ข้างๆเตียง มีอีกหลายๆลูก และจากนั้นเอากระดาษมา ตัดส่วนที่เป็นสีขาวออกครึ่งหนึ่ง และทีนี้ทากาว และเอาแผ่นสีขาวมาติดที่แผ่นสีส้ม และสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือ หีบเพลง ใช่แล้ว เอามาตกแต่งหลังคา มันสวยมาก ดูสิฮะเธอคิดว่าไงล่ะ เราตกแต่งบ้านได้สวยมากเลย อ๋อ ดูสิ มันสำรวจใหญ่เลยละทีนี้ ชอบเตียงไหม นุ่มมากเลยใช่ไหมะ สุดยอด เจ้าตัวน้อย ดีใจจังที่แกชอบ เฮ้ยมันนุ่มจังเลยอะ โอ้ดูสิลูกบอลไปรับมานะ <laughs> เก่งมากเด็กดี โอ้ฉันมีลูกบอลอีกสองสามลูก แล้วก็รัดยางด้วย เราจะเอาลูกบอลมาแขวนที่ระเบียง ของเล่นพร้อมแล้วล่ะ อีกนิดนึงฮ่าห่วงยางสำหรับว่ายน้ำไปลองกันเลยฮ่า โอ้ยเจ็บนิดหน่อย โอ้ยส่วนฉันน่ะมีดอกไม้ เอามาตกแต่งบ้านทั้งหลังกันเลย มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ และมีดอกกุหลาบด้วย สวยจังเอ้ยอะไรเนี่ย ฉันมีสระลูกบอลไงล่ะรับนะ อ๋อเหรอ แล้วถ้านี่ล่ะ โอ้สุขจังเลย เฮ้ย อะไรอะ มันคือพรมเช็ดเท้ายินดีต้อนรับ ฮะพรมเช็ดเท้าอะทำจากเสื้อของนายไง <laughs> ใช่แล้ว ทีนี้ก็เราจะมีกล่องจดหมายที่เป็นรูปจิ้งจอกด้วย ตกแต่งนิดหน่อย และจากนั้นใส่ของเล่นเข้าไป โหเจ๋งมากสุดยอดเลยอะ ตีมือกันหน่อย ใช่แล้วเราเก่ง ทีนี้ก็ได้เวลาที่เจ้าหมาจิ้งจอกต้องสำรวจบ้านใหม่แล้วดูสิมันดมดอกไม้ด้วยดมกล่องจดหมาย ค่อยๆสำรวจ ดูเหมือนเจ้าจิ้งจอกจะชอบทุกอย่างเลย มันตื่นเต้นมากที่มีลูกบอลที่ระเบียง และเตียงมันก็ชอบด้วยโอ้ดูสิน่ารักแค่ไหน งั้นก็ไปกันต่อเลย ฮะเออน่ารักจังอะอ๋ออะไร อะไรนะ สุนัขจิ้งจอกเหรอ มันไม่ควรจะมาอยู่ในบ้านของเรานะ ขอร้องล่ะ ได้โปรดค่ะคุณแม่ ได้โปรดนะ นั่นอะไรนะ โอ้ มันมาเลียแม่ โอ้ย น่ารักจังเลย ก็ได้ ให้มันอยู่ต่อเถอะฮะขอบคุณค่ะ สุดยอดเรา